สวัสดีครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้เลย นะครับแจ็คเก็ต type two ครับ 14 ออนคานากาวะครับตัวนี้นะครับล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายของแจ็คเก็ตแขนยาวแล้วนะฮะเพราะผ้าตัวนี้ทางแบรนด์ไม่มีเข้ามาแล้วนะครับ ผ้าหลังลายน้ำทะเลหรือ 14 ออนคานากาวะผ้าญี่ปุ่นครับ นะครับ ผ้าตัวนี้ครับเป็นงานผ้าสี midnight นะครับสีเข้มๆเลยแจ็คเก็ตเป็นงานแบบ type two ครับนะฮะงานเย็บจะจับจีบ 2 เส้น ครับกระเป๋าหน้าอกสองข้างครับแบบมีฝาปิดครับกระเป๋าเจาะด้านล่างสองข้างครับ ตัวกระดุมครับใช้เป็นงานทองเหลืองครับปั๊มแบรนด์นะครับ อันนี้ด้านหน้านะ ด้านใน นี่ครับตัวนี้เป็นงานแขนยาว จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL นะครับ นี่เลย มาดูด้านในกัน อันนี้ด้านใน ด้านในครับ เป็นผ้าหลังลายน้ำทะเลนะครับ 14 ออนคานากาวะตัวนี้ผ้าญี่ปุ่นเนี่ยครับและขอบเสื้อครับใช้เป็นงานโชว์ริมแดง นะครับ ซับกระเป๋าด้านในครับนะครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าด้านในสามารถใส่ของได้นะครับ นี่เลยนะครับ ขอบเป็นงานโชว์ริมยาวๆแบบนี้เลยสวยครับ ผ้าหลังลายน้ำ นะฮะตรงนี้เป็นงานสกรีนข้างหนึ่งครับผ้าญี่ปุ่น 14 ออนตัวนี้นะครับ สนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้หมดแล้วหมดเลยนะ แขนยาวล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณครับ